ตอนที่ 990 ข้านี่แหละจะติดตามท่านไปสุดทางเอง ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเปิดกั้นการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้เรานั้นทำคลิปต่อไป เอาละครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ภาพเปิดมาที่การประชุมของผู้นำระดับสูงณสภาหอคอยขาว ทุกคนนะครับที่ถามถึงการเดินหมากและการที่จะตัดสินใจเคลื่อนไหวต่อไปนะครับ พวกเขาที่นั่งถกเถียง ตอนนี้ก็ได้แต่รอนะครับคำสั่งและให้ผู้เป็นเจ้าสภาเป็นคนตัดสินใจ ทุกคนหันจับจ้องไปที่หัวโต๊ะแม้ว่าสีหน้าของนางไร้อารมณ์ แต่มันก็ไม่อาจเก็บซ่อนความงดงามอันแสนสวยงามอันยลโฉมอันสวยงามสวยสุดสวยงามนะครับของนางไว้ได้ นางเงยหน้าขึ้นก่อนที่จะถามออกมา หนิงว่านชิงอยู่ที่ไหนกัน ผู้พิพากษาหนิงไปที่ดินแดนดอกบัวทองคำก็เพื่อตรวจสอบการ ผู้พิพากษาหนิงไปที่ดินแดนดอกบัวทองคำก็เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการตายของนักรบดอกบัวนักรบชุดขาวในก่อนหน้านี้เขาบอกด้วยว่าจะเดินทางมาที่อาณาจักรทางใต้ หญิงสาวนะครับ ได้เหลือบมองไปที่ผู้คนรอบโต๊ะ ไม่ว่าจะยังไงก็จงเอาหัวใจแห่งชีวิตของหญิงเจ้ากลับมาให้ได้ ครับ หญิงสาวไม่ได้พูดอะไรต่อนางลุกขึ้นก่อนที่จะเผยให้เห็นถึงร่างนะครับอันเพรียวบางใช่แล้วครับร่างอันเพรียวบางให้กับทุกคนได้เห็น รูปร่างของนางนะครับงดงาม รวมไปถึงผมยาวสลวยสีฟ้าช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้อย่างมหาศาลมหาศาลนางเดินออกจากห้องโถงไปห้องโถงที่อยู่บนหอคอยสูงสีขาวนะครับที่สูงกว่า 10,000 ฟุต หอคอยสูงเสียดฟ้ามันสูงมากพอจนทะลุหมู่เมฆไปนะครับ หากมีใครมองลงมาจากหอคอยบอกได้เลยว่าคนคนนั้นก็จะได้เห็นผืนแผ่นดินนะครับราวกับหิมะทั่วทุกที่ทวีปแห่งนี้เป็นสีขาวอย่างนั้นเหรอเวลา3วันนะครับผ่านพ้นไปในชั่วพริบตาเดียวสภาพอากาศนะครับของอาณาจักรทางใต้นั้นบอกได้เลยว่าอยู่ ยังดูมืดมนเหมือนเดิมไม่มีใครรู้ว่าทำไมดวงอาทิตย์ของที่นี่ถึงถูกเมฆสีเทาบดบังตลอดเวลาลู่โจพักฟื้นพลังลี้ลับได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เขากำลัง ทำสมาธิและได้กลิ่นหอมจางๆปราสาทการรับกลิ่นของฉันนี่ดีขึ้นจริงๆสินะลู่โจลุกขึ้นนะครับก่อนที่จะเดินเข้าไปด้านหน้าเขาเดินตามรอยกลิ่นไม่นานก็ได้เห็นนักรบทมิฬหลายคนพวกเขาเหล่านั้นกำลังนั่งรอบกองไฟนักรบทมิฬทำอาหารนะครับมันเป็นกลิ่นหอมอบอวลจากการทำอาหารนั่นเองทันทีที่ลู่โจเดินมาถึงเซียวหยุนเหอก็เข้ามาทักทายเป็นคนแรกพี่ลู่ในตอนนั้นเองลู่โจก็ได้พบกับ กลิ่นเหม็นเปรี้ยวโชยเข้าจมูกเฮ้อนานแค่ไหนแล้วนะที่ เจ้านี่อาบน้ำครั้งสุดท้ายนะหรือนี่จะเป็นผลจากพลังที่7พลังแห่งการดมแม่มันดูเทพเลยนะครับมันเทพเทพแหละเนาะพลังแห่งการรับกลิ่นหรือพลังแห่งการดมนั่นเอง <laughs> พลัง นี่เป็นผลจากพลังที่7พลังที่7จากคัมภีร์เทวโลกหลังจากนี้พลังที่ทำให้ฉันนั้นได้มีความสามารถในการรับกลิ่นสูงขึ้นอย่างนั้นสินะ ครั้งแรกที่ลู่โจได้รับพลังการรับกลิ่นเขา รู้สึกถึงความไร้ประโยชน์จากพลังจนไม่อยากจะเชื่อนะครับมันน่าเหลือเชื่อจริงๆที่พลังอันไร้ประโยชน์แบบนี้ถูกยัดเอามาอยู่ในลำดับ7แต่ลู่โจก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนใจอย่างช้าๆเขาได้แต่สงสัยหรือว่าพลังแห่งการรับกลิ่นนั้นอาจจะทำให้เขาได้รับร่องรอยของพลังงานได้ด้วยนะถ้าหากเป็นเช่นนั้นก็ถือว่าไม่เสียเปล่านะครับในโลกแห่งการฝึกฝนผู้คนจำนวนมากล้วนแล้วแต่พยายามเก็บซ่อนพลังและซ่อนร่องรอยพลังของตัวเองมันเป็นการตบตาผู้อื่นอย่างแยบยลแต่ถึงแบบนั้นก็ไม่มีวิธีการไหนเลยที่สามารถทำให้คนหนึ่งคนใดปกปิดร่องรอยพลังได้อย่างสมบูรณ์แบบลู่โจได้แต่สงสัยหรือว่าพลังแห่งการรับกลิ่นจะทำให้เขาแยกแยะฐานการฝึกฝนของเป้าหมายตรงหน้าได้กันนะ ปัจจุบันลู่โจไม่ได้ใช้พลังแห่งการรับกลิ่นแต่ความสามารถในการรับกลิ่นของเขากลับสูงขึ้นแต่ถึงจะยังไม่มีพลังแห่งการรับกลิ่นนะครับกลิ่นทุกสิ่งอย่างที่ลู่โจสัมผัสได้เป็นเพียงกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็นเท่านั้นถ้าหากเขาใช้พลังลี้ลับสูงสุดล่ะไม่เท่ากับว่าเขาสามารถสัมผัสร่องรอยพลังได้หรอกเหรอ และด้วยความสงสัยลู่โจนะครับท่องมนต์ในทันทีเขานั้นใช้พลังแห่งการรับรู้กลิ่นนะครับอย่างเงียบๆจากกลิ่นหอมแห่งรุ่นอรุณนับร้อยจากที่ที่มองได้ซึ่งทุกความแตกต่างที่ที่จะรับรู้กลิ่นอายจากทุกอาณาจักรสัมผัสและรับรู้ทุกสิ่งเอาล่ะสิ้นสุดคำขับกล่อม พระเอกของเราก็ได้ใช้นะครับพลังลี้ลับสูงสุดเคล็ดพลังที่7ความสามารถพิเศษที่7พลังแห่งการดม เพียงพริบตาเดียวนะครับความเย็นสบายพุ่งผ่านรูจมูกของลู่โจไม่นานเขาก็ได้กลิ่นหอมของไวน์เย็นมันเป็นกลิ่นของที่มาจากเซียวยุนเหอหรือนี่จะเป็นกลิ่นอายของร่องรอยพลังฐานฝึกฝนของเขากันนะผู้ฝึกยุทธต่างก็มีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์แม้ว่าคนสองคนจะได้รับการสั่งสอนจากอาจารย์เดียวกันฝึกฝนแบบเดียวกันแต่สุดท้ายแล้วคนทั้งสองต่างมีผลลัพธ์แตกต่างกันอยู่ดีดังนั้นทุกคนจึงมีกลิ่นอายและร่องรอยที่แตกต่างกันพี่ลู่เซียวยุนเหอตะโกนดังมากนะครับจนทำให้ลู่โจกลับมามีสติลู่โจถามอีกครั้งเซียวยุนเหอเจ้าเคยเห็นอดีตเจ้าหอคอย เสี่ยวหยุนเหอเจ้าเคยเป็นอดีตเจ้าหอคอยทมิฬอย่างนั้นสินะเสี่ยวหยุนเหอตกใจในที่สุดชายชราตรงหน้าก็ตระหนักได้ถึงสถานะของเขาแล้วเสี่ยวหยุนเหอก็ได้ฟังพยักหน้าอย่างภาคภูมิใจนั่นเป็นเพียงอดีตเท่านั้นไม่มีอะไรน่าพูดถึงหรอกดีงั้นข้าจะไม่พูดถึงอีกลู่โจหันหลังกวับกลับในทันทีนะครับก่อนที่จะจากไปยังไงเสี่ยวหยุนเหอก็สูญเสียผังก่อเกิดไป5ผังมันไม่เหมาะเท่าไรที่จะซ้ำเติมบาดแผลเสี่ยวหยุนเหอนะครับลู่โจจากไปเขาตั้งใจตรวจสอบร่องรอยของยู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงแทนเสี่ยวหยุนเหอที่ได้ฟังแบบนั้นผิดหวังอย่างมากไอ้นี่มันก็แค่ถ่อมตัวนะครับอย่างน้อยๆก็ถามต่อหน่อยก็ได้ ลู่โจนะครับบนอยู่บนอากาศก็มองหายู่เฉิงไห่และยู่จางหลง ลู่โจได้กลิ่นอายลึกลับบางอย่างมาจากตัวของยู่จางหลงมันเป็นกลิ่นอายที่ไม่สามารถอธิบายได้ลู่โจได้ยินได้กลิ่นก็หัวใจเต้นรัวหรือนี่จะเป็นกลิ่นอายของพลังแห่งความว่างเปล่านะลู่โจได้แต่สงสัยนะครับเขาได้ใช้พลังแห่งการรับกลิ่นไปพร้อมกับพลังแห่งการมองพร้อมกันล่ะลู่โจจะค้นพบอะไรได้มากมายแค่ไหนกันนะก่อนที่หน้านี้เขาเคยใช้พลังแห่งการมองเฝ้าสังเกตยู่เฉิงไห่จากระยะไกลเท่านั้นตัวเขาไม่เคยใช้พลังแห่งการมองเพื่อประเมินเป้าหมายมาก่อน ลู่โจไม่ลังเลที่จะรีบท่องมนต์นะครับแห่งการมองไม่นานดวงตาสัจธรรมดวงตาพลังลี้ลับของเขาก็มองนะครับ มีแสงสีน้ำเงินออกมาท่ามกลางอากาศที่ดูมืดมนยิ่งทำให้ดวงตาของลู่โจนั้นเปล่งประกายและโดดเด่นมากขึ้น ลู่โจนะครับสังเกตเห็นร่องรอยพลังของยู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงคล้ายคลึงกันระหว่างทั้งสองฝึกนั้นมีความต่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นร่องรอยของยู่ชางหลงอ่อนโยนกว่านะครับแต่สง่างามราวกับสายลมแต่กลับกันร่องรอยของยู่เฉิงไห่ปั่นป่วนราวกับพายุที่กำลังเกรี้ยวกราดร่องรอยของพลังทั้งสองมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายคลึง ร่องรอยพลังรอบตัวของพวกเขาดูปั่นป่วนมันเป็นพลังที่ทำให้ร่างกายของพวกเขาสอดคล้องกันไปถึงแก่นแท้ของสวรรค์และโลกรอบตัวและเมื่อพลังจากสวรรค์และโลกไหลลงไปจุดสูงสุดของลมปราณพลังทั้งหมดหลอมรวมกันก่อนกลายเป็นลมปราณของพวกเขาไปอย่างสมบูรณ์ ไม่แปลกเลยที่จะมีคนมหาศาลต้องการครอบครองพลังแห่งความว่างเปล่าลู่โจตัดสินใจใช้พลังนะครับสิ่งเดียวที่นึกถึงนะครับ ประโยชน์จากพลังรูปแบบใหม่คือการติดตามและการแยกแยะฐานการฝึกฝนนั่นคือประโยชน์อย่างเดียวณตอนนี้เนาะมีเมื่อเทียบกับพลังแห่งการมองนะครับพลังแห่งการรับกลิ่นนั้นดูไม่ได้ใช้พลังลี้ลับสูงสุดเกินตัวนั่นก็หมายความว่าลู่โจสามารถใช้พลังแห่งการรับกลิ่นได้ยาวนานมากขึ้น เย็นของวันนั้นอยู่ชางหลงได้รายงานเรื่องทุกอย่างรวมไปถึงพวกเขานะครับ ปลอดภัยดีให้กับสือวูหยาและจินถิงซานทุกคนนั้นอาศัยอยู่ในเมืองหลวงดอกบัวแดงต่อไป จนถึงตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าหมิงซื่ออินนั้นเดินทางไปไหน เขาหายไปตั้งแต่ออกเดินทางมายังอาณาจักรทางตอนใต้ ไอ้หมอนี่นี่นะครับ มันร้ายจริงๆ มันอยู่ๆมันก็หายอยู่ๆมันก็มาอยู่ๆมันก็ไป อย่างที่รู้นะครับ เขานั้นจะมาพร้อมกับความประหลาดใจนะครับ สร้างความประหลาดใจและความพีคให้กับเราได้เสมอใช่แล้วครับ เขาคือชายแซ่รี่หมิงซื่ออินคนดีคนเดิมของเรานั่นเอง เฮ้1 เดือนผ่านไปในชั่วพริบตาเดียว ในที่สุดอาณาจักรทางใต้ที่เคย ความสงบสุขที่อาณาจักรทางใต้ก็ถูกทำลายลงเสี่ยวหยุนเหอและวูเฉาปรากฏขึ้น ตอนนี้ทั้งสองปรากฏตัวด้านนอกที่พักของลู่โจนะครับ ใน1 เดือนที่ผ่านมาพวกเขาต่างก็สำรวจพื้นที่รอบตัว ปี้ลู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ห่างไป100 ไมล์ มีการเคลื่อนไหวกำลังมุ่งมาทางนี้ ลู่โจถามกลับ ใช่หญิงเจ้าหรือเปล่า วูเฉาตอบกลับข้าเองก็ไม่แน่ใจ แต่ข้ายืนยันได้ว่าสภาหอคอยดำและหอคอยขาวส่งผู้ฝึกยุทธจำนวนมากมาที่นี่ นอกจากนี้ยังมีคนจากราชสำนักของดินแดนหยวน และพันธมิตรแห่งแสงและความมืด ทั้งสองฝ่ายเองต่างก็เคลื่อนไหว ดูเหมือนว่าดินแดนดอกบัวดำจะสนใจหญิงเจ้าน่าดูเลยนะ ผู้ที่ไม่สนใจเรื่องของหญิงเจ้าน่าจะเป็นฝ่ายที่แปลกมากกว่า เสี่ยวหยุนเหอพูดต่อข้าจะบอกท่านตามตรงหัวใจของหญิงเจ้านั้นเป็นของวิเศษ มันเป็นของที่สามารถช่วยฟื้นฟูผังก่อเกิดของข้าก็ว่าได้ นี่คิดว่าฉันไม่รู้สินะ ว่าแกอยากได้หัวใจของหญิงเจ้านะ ลู่โจคิดในใจ แม้จะคิดแบบนั้นแต่สีหน้าลู่โจก็เรียบเฉยเขาถามต่อ มันเป็นหัวใจที่มีความสามารถมากขนาดนั้นเลยสินะ ถูกต้องเสี่ยวหยุนเหอพยักหน้า เขาถอนหายใจก่อนที่จะพูดต่อ ในตอนแรกก็ตั้งใจจะวางแผนให้หอคอยดำหอคอยขาวขัดแย้งกัน และฉวยโอกาสชิงหัวใจแห่งชีวิตของหญิงเจ้ากลับมา แต่ตอนนี้เรื่องทุกอย่างไม่ง่ายแบบนั้นพี่ลู่ข้าเกรงว่าแม้แต่ท่านกับข้าเองก็อาจจะต้องคลาดกับหัวใจดวงนี้ ลู่โจพยักหน้า ถูกของเจ้ายังไงเจ้าก็ต้องคลาดกับหัวใจชีวิตดวงนี้อย่างแน่นอน ก็สงสารนิดๆหน่อยๆนะครับ ในใจก็อยากให้ ส้มหล่นนะครับตกไปที่ เสี่ยวหยุนเหอเนาะถ้าได้ไปที่เสี่ยวหยุนเหอเท่ากับเขาได้พลังผังก่อเกิด 12 ผังกลับมานะครับ เห็นเขาบอกว่าหัวใจแห่งชีวิตของหญิงเจ้าเนี่ยมันสามารถรักษาผังก่อเกิดได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเท่ากับว่า ไอ เสี่ยวหยุนเหอเนี่ยจะกลับมาแข็งแกร่งแบบพลิกโลกด้วยมือเดียวเหมือนกับในสมัยก่อนนะครับ ตอนที่เขาพีคๆซึ่งเราจินจิงซานก็จะได้พันธมิตรสุดแกร่งมาเพิ่มที่แบบเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับ แต่ก็คงจะไม่ น่าผิดคาดน่าจะได้ลู่โจนั่นแหละนะครับลู่โจคงไม่ยอมเพราะว่าเขาไม่เลือกที่จะไว้ใจใครง่ายๆ ก็มาดูกันว่าลู่โจตัดสินใจยังไงต่อในตอนนั้นณขอบฟ้าอันไกลแสนไกลผู้ฝึกยุทธหลายพันก็ปรากฏตัวขึ้นเซียวหยุนเอ๋อมองไปท้องฟ้าก่อนจะพูดขึ้นเจ้าพวกนั้นมาจากสำนักสมถะสีขาวสำนักสมถะสีขาวงั้นเหรอที่ดินแดนดอกบัวขาวไม่เหมือนกับดินแดนดอกบัวดำดินแดนดอกบัวดำประกอบไปด้วยกองกำลัง หลายฝ่ายที่นั่นเต็มไปด้วยความขัดแย้งภายในแต่ดินแดนดอกบัวขาวไม่ใช่แบบนั้นพวกเขาสามัคคีกันกว่าดินแดนดอกบัวดำมากสำนักสมถะสีขาวเองก็เป็นหนึ่งในสำนักใหญ่ที่มีกองกำลังมากที่สุด มันก็เหมือนกับชื่อของพวกเขาที่นั่นสมาชิกส่วนใหญ่เกิดมาพร้อมกับความยากไร้แต่ก็เพราะภูมิหลังคล้ายคลึงกันพวกเขาจึงสามัคคีและ ถึงแม้จะมีสมาชิกมากแค่ไหนแต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็นยอดฝีมือ แต่พวกเขาก็ไม่ได้มียอดฝีมือมากมายตามจำนวนบางทีอาจจะเป็นเพราะจุดเริ่มต้นอันต่ำต้อยก็ได้ใช่จุดเริ่มต้นอันต่ำต้อยที่เหมือนกันพวกเขาก็ได้รู้ยังไงซะผู้ที่เกิดมาเพียบพร้อมพร้อมกับพรสวรรค์ย่อมได้เปรียบกว่าที่สภาหอคอยขาวมักจะมองพวกเขาไม่ต่างอะไรจากเศษผ้า ในตอนนั้นเหล่าผู้ฝึกยุทธชุดขาวเคลื่อนไหวพวกเขามุ่งหน้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วฝ่ายไหนจะเดินทางมาที่นี่อีกล่ะฝ่ายไหนที่มีพลังในการฝึกฝนสูงที่สุดกันลู่โจถามวูเฉาส่ายหัวเป็นธรรมดาที่ผู้พิพากษาแห่งหอคอยดำและหอคอยขาวจะเดินทางมาที่นี่ผู้ฝึกยุทธจากสำนักย้อยใหญ่เองก็คงจะมาเช่นกันนอกจากนี้กลุ่มผู้ฝึกยุทธจากดินแดนดอกบัวแดงกลุ่มผู้ฝึกยุทธ จากทั่วทั้งใต้หล้าคงเดินทางมาเช่นกันแต่ข้าทำให้พวกเขาหวาดกลัวจนต้องถอยเอง และการเดินทางมาที่นี่โดยไม่คิดหน้าคิดหลังไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายส่วนคนที่มีทานพลังการฝึกฝนสูงสุดหากผู้นำหากเจ้าหอคอยสภาหอคอยทมิฬและเจ้าหอคอยสภาหอคอยขาวมาที่นี่ด้วย พวกเขาจะต้องเป็นผู้มีผังก่อเกิดไม่ต่ำกว่า12ผังแน่ลู่โจพยักหน้าก่อนเหลือบมองนะครับข้าจะชิงหัวใจของหญิงเจ้าเองตีเจียงแควก ตีเจียงนะครับบินออกมาก่อนที่จะหยุดต่อหน้า มันมาถึงก็ลดเปียกในตอนนั้นยู่เฉิงไห่ก็มาถึงนะครับท่านอาจารย์ลู่โจเหลือบมองสาวกทั้งสองเขาสัมผัสได้ถึงร่องรอยพลังของเขาแข็งแกร่งขึ้นนะครับสำหรับยู่ชางหลงเจ้าใช้หัวใจแห่งชีวิตทั้งหมดไปแล้วสินะยู่ชางหลงพยักหน้านะครับดูเหมือนว่าเขาจะดูดซับพลังแบบโดยตรงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยู่ชางหลงนะครับ พยักหน้าเขาคุกเข่าขอขมาลู่โจก่อนที่พระเอกอ้ามไม่จำเป็นต้องขอขมาข้าหัวใจของพวกนั้นหัวใจแห่งชีวิตพวกนั้นมีไว้สำหรับเจ้า ขอบคุณครับท่านอาจารย์ เสี่ยวยุนเหอมองดูยู่จางหลงด้วยความประหลาดใจ นี่เจ้าดูดพลัง ดูดซับพลังจากหัวใจแห่งชีวิตได้จริงๆอย่างนั้นสินะ ข้าก็แค่โชคดีเท่านั้น ยู่จางหลงตอบกลับ น่าแปลก น่าแปลก ข้าเองเคยลองมาแล้ว แต่ข้าไม่อาจดูดมันได้ เสี่ยวยุนเหอสับสน ดูเหมือนสิ่งที่เขาเคยเข้าใจกำลังถูกพังทลาย อันนี้ก็น่าจะเป็นเพราะเสี่ยวยุนเหอไม่ได้ตัดดอกบัวทองคำนะครับ ไม่เหมือนกับชาวดินแดนดอกบัวทองคำหลายคนที่ตัดดอกบัวทองคำจึงสามารถดูดซับพลังจากไอหัวใจผังก่อเกิดได้โดยตรงนะครับ เหมือนกับยู่ฉางหลงนั่นเอง เฮ้เฮ้เฮ้สงสารนะครับ ถ้าเขารู้จริงๆเสี่ยวยุนเหอก็จะได้เพิ่มพลังขึ้นมาหน่อยนึง ในเมื่อท่านมีผังก่อเกิดติดตัวอยู่ก่อนแล้ว หวังก่อเกิดจะดูดซับยากขึ้น ยู่เฉิงไห่ออกความเห็น อ๋อ งั้นเหรอ มีเหตุผล เสี่ยวยุนเหอถอนหายใจ ลู่โจกระโดดขึ้นไปบนหลังของตีเจียงเขามองไปที่ทิศใต้ก่อนที่จะสบตาและพูดขึ้น เส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยอันตราย มียอดฝีมือมหาศาล ใครกลัวก็กลับไป ข้าไม่โทษใคร ยู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงไม่ลังเลนะครับที่จะบินขึ้นฟ้า ส่วนเซียวยุนเหอที่ได้ฟังแบบนั้นตอบกลับ ในเมื่อพี่ลู่ตั้งใจแน่วแน่ข้านี่แหละที่จะติดตามท่านไปจนสุดทางเอง ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับ EP นี้เอาละสิครับลู่โจปะทะกับสำนักสมถะสีขาวนะครับที่มากันโอ้ยหลายพันคนนะครับ มึงจะมากันทำไมเยอะขนาดนั้นก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่ายอดฝีมือมีอยู่กี่คนนะครับ แล้วฝั่งพระเอกเนี่ยมีกันอยู่กระติดเดียวนะครับ มีกันไม่ถึง 10 คนนะครับ6 คนได้ไหมลู่โจนะครับ ยู่ฉางหลง ยู่เฉิงไห่เซียวยุนเหอ วูเฉานะครับ อ๋อแล้วก็เฉินซีก็มาด้วยใช่ไหมครับ ตอนแรกใช่เฉิน ซีก็นั่นแหละครับ ยังไงก็ไม่เกิน 10 คนนะครับ มาดูกันว่า10 ต่อ 2,000 3,000 4,000 ตอนหน้านะครับ ไม่ใช่แค่นั้น มันยังมีมาเพิ่มอีกในที่สุดนะครับ สงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่จะสั่นเทือนประวัติศาสตร์